รายงานยอดสตรีม Spotify ประจำวันที่ 2 กันยายน 2024 ค่ะเพื่อนๆ เริ่มจากชาร์ต Artist ก่อนนะคะ Daily Top Artist ค่ะระดับ Global ก่อน วันนี้น้องลิซ่าเปิดตัวด้วยอันดับที่ 182 ขยับขึ้นมาถึง 12 อันดับเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ส่วนของประเทศไทยน้องลิซ่ามาแรงอันดับที่ 1 โรซาเลียขยับขึ้นมา 2 อันดับอยู่ที่อันดับที่ 2 เช่นกัน ต่อมายอดสตรีม Spotify ประจำวันที่ 2 กันยายน 2024 นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะชาร์ตยอดสตรีมเนี่ยอัปเดตดึกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่แอดอัปเดตไปก็คือไปดูผิดวันค่ะแม่ต้องกราบขออภัยนะคะ แต่ว่าชาร์ตของวันนี้ออกดึกมากๆ ดูกันค่ะน้อง New Woman นะคะ ยอดสตรีมประจำวันที่ 2 กันยายน 2024 วันนี้เปิดตัวระดับ global ด้วยอันดับที่ 23 ขยับเขียวขึ้นมา 7 อันดับเลยทีเดียวค่ะด้วยยอดสตรีม 2,856,362 สตรีม แบบกรองแล้วส่วนของประเทศไทยค่ะน้อง New Woman เปิดตัวด้วยอันดับที่ 1 ด้วยยอดสตรีม 859,358 สตรีม ส่วนน้อง Rockstar นะคะที่เป็นระดับ global ค่ะ เปิดตัวด้วยอันดับที่ 114 ขยับขึ้นมา 5 อันดับค่ะด้วยยอดสตรีม 1,485,499 สตรีม ส่วนของประเทศไทยค่ะน้อง Rockstar เปิดตัวด้วยอันดับที่ 4 ขยับขึ้นมา 1 อันดับนะคะด้วยยอดสตรีม 319,294 สตรีมค่ะ อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องลิซ่าเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมการสตรีมสถิติทุบได้ทุกวันฝากสตรีมเพลง New Woman ของน้องลิซ่ากันด้วยนะคะ รวมถึงเพลง Rockstar ด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมมาโหวต MTV กันนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead.